ถูกจริงๆฮะ ป๊อปสตาร์จัดให้เลย ไก่แดงหนีบไม้ฮะ 39 บาท ดักแด้ของเราฮะ ตัวนี้ขายดีมากเลย ร้านหมูกระทะร้านชาบูได้ 49 บาทเท่านั้นครับ หมึกกล้วยอาเจนฮะ ตัวนี้โอ้ขายดีมาก ให้ร้านกับข้าวนี่ก็ใช้กันเยอะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ POPSTAR SHOP นะฮะ สาขาตลาดเจริญศรีครับ เชิญตามผมมาเลยครับ โซนนี้จะเป็นแคชเชียร์นะครับ พนักงานครับ จะมีเมนูหลากหลาย ไก่สด หมูสดนะฮะ เป็นโซนใหม่ของเราโซนนี้นะครับ เป็นฮอทดอกไส้กรอก ตัวนี้ขายดีมากนะฮะ โลละ 50 บาท ตู้นี้เฟรนช์ฟรายจุกๆเลยฮะ วีนัทฮะ 1 โลฮะ 52 บาท หมูปิ้ง 108 ไม้ ของป๊อปสตาร์นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกชิ้นป๊อนะครับ ป๊อเราก็มีทุกแบบ มีเนื้อ มีหมู มีเอ็นนะฮะ ลูกชิ้นปลาเราก็มี โอ้ ดักแด้ของเราฮะ ตัวนี้ขายดีมากเลย 500 กรัม ราคาเพียง 35 บาท แพ็ค 1,000 กรัมตัวเนี้ย 69 บาท วงหมึกบั้งฮะ หนวดหั่นชิ้นเราเริ่มต้นที่ 49 บาทเท่านั้นนะครับ ใส่หมูกระทะได้ฮะ ทำกำไรได้ เสริมอาชีพได้ฮะ ร้านหมูกระทะร้านชาบูได้ 49 บาทเท่านั้นครับ หมึกกล้วยอาเจนฮะ ตัวนี้โอ้ขายดีมาก ให้ร้านกับข้าวนี่ก็ใช้กันเยอะครับ 99 บาท 1 แพ็ค ทั้งหมดนี้คือป๊อปสตาร์นะฮะ เรามี 5 สาขานะฮะ มีสุรินทร์นะฮะ หน้าแมคโครนะครับ แล้วก็ตลาดสันติสุขบ้านปลาดุกนะฮะ แล้วก็ดอนกลาง ตลาดดอนกลางฮะ แล้วก็ตลาดแม่กิมเตียงฮะ ตลาดโต้รุ่งแม่กิมเตียง และสาขานี้คือเจริญศรีครับ เรามีทั้งหมด 5 สาขาครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจป๊อปสตาร์ทุกสาขา โปรโมชั่นดีๆ สินค้าดีๆ ต้องที่ป๊อปสตาร์ ขอบคุณครับ